สวัสดีค่ะ
เป็นครั้งแรกนะที่ผมเห็นกรรมการเขายืนร้องได้ทุกคนเลยอ่ะ
อยู่ในวัยไง
รุ่นนี้เลย อยู่ในช่วงวัย
อยู่ในช่วงวัยอยู่
หอมอยู่ด้วยเหรอ
เขาหนังเรื่องแฟนฉันเอามาร้องใหม่เขามีเอามาร้องใหม่ในภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
แฟนฉัน
แฟนฉัน
เพราะเพลงของพี่ก้อยด้วยกับเพลงนี้ก็คุกกี้เสียงไทายที่เราชอบร้อง
อย่านะเดี๋ยวพี่เขาเต้นนะเว้ยเฮ้ย
เราเนี่ยจริงๆผสมโลงไปกับเขาอยู่เรื่อยเปื่อย ต้องบอกว่าเพลงดังไม่ดังเนี่ยคุณตาก็ยืนยันนะฮะช่วงสมัยที่แบบเพลงนี้ตอน
กำลังฮอตเนี่ยเขาบอกนักร้องแย่งกันร้อง
นักร้องที่
นักร้องที่แบบ
กันตายอ่ะ
ใช่ไหมแบบในล็อบบี้โรงแรมที่มีการร้องเยอะๆอย่างเงี้ย
ร้องก่อนนะร้องก่อนนะอะไรก็อย่ามาร้องนะ
ใครขึ้นก่อน
แย่งกันร้อง
แย่งกันร้องใครถึงคิวร้องก่อนเนี่ยเอาเพลงนี้ไปไอ้
คนต่อมา
คนต่อมาเนี่ยเรียบร้อยเลยอดเงี้ย
ประมาณสักกี่ปีแล้วครับพี่ก้อย
30 ปี
30โอเค30 ปีแล้วนะ
ค่ะใช่ค่ะโอเวชั่น30 ปี
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับเนี่ย
ตอนนี้ก็ทำกิจการส่วนตัวทำร้านอาหาร
ทำร้านอาหารอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่คลอง10ค่ะเส้นรังสิตนครนายกค่ะ
มีร้องเพลงเองในร้านไหมฮะ
มีค่ะ
ชื่อร้านอะไรอ่ะคุณ
ชื่อร้านจันเดอร์คาเฟ่ค่ะ
จันอะไรนะ
จันเดอร์คาเฟ่
จันเดอร์คาเฟ่
ค่ะ
อ๋อจันเดอร์คาเฟ่
ค่ะ
อาหารฝรั่งเศสเหรอครับ
เป็นอาหารฝรั่งเศสด้วยอาหารไทยด้วย แล้วก็มีไอศครีม แล้วก็ที่ร้านเราปลูกผักบุสมุนไพรเองเป็นออร์แกนิกเป็นออร์แกนิกทั้งหมด
สมุนไพรนี่ประเภทไหน
ทุกอย่างของที่ใช้ในร้านเป็น
กระท่อมใบกระท่อมมีไหม
กระท่อมเป็นที่พักอาศัยพี่
เป็นกระท่อมเป็นกระท่อมไปกินในกระท่อมได้ไหมไปกินในกระท่อม
แล้วพี่ก้อยร้องทุกวันไหมครับ
ร้องศุกร์เสาร์ค่ะ
ศุกร์เสาร์จะได้ฟังเพลงด้วย
ทำร้านอาหารแล้วทำอะไรอีกคุณก้อย
เมื่อก่อนก็ทำเป็นนักการเมืองนิดนึง
ตอนนี้เล่นการเมืองอีกไหมเล่นอีกไหมตอนนี้นะยังสนใจงานการเมืองอยู่ด้วยว่าอย่างนั้นเถอะนะรอเลือกตั้งโอเคได้นะช่วงนี้มีงานคอนเสิร์ตมีอะไรใดๆไหมฮะ
ก็มีคอนเสิร์ตถ้ามีคอนเสิร์ตการกุศลบ้างหรือว่าไปร้องเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เตรียมจะมีคอนเสิร์ตใหญ่กับ
ไปคาราโอเกะกันไหม
นักร้องเขาไปเที่ยวคาราโอเกะไหมเวลาว่าง
นักร้องก็บอกว่าไม่นะถ้าชวนไปคาราโอเกะคุณก็บอกอย่าใครเพื่อนอย่ามาชวนร้องคาราโอเกะนะไม่เอานะ
เป็นงานมันเหนื่อยแล้วพักผ่อนด้วยวิธีอื่น
พักผ่อนวิธีอื่นไป
ตอนนี้ก็ไปปลูกผักทำขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคแต่วันนี้มาเป็นต้นฉบับ
ร่วมเป็นกรรมการด้วยครับพี่ก้อยเชิญครับ
ครับเชิญครับ คุณก้อยนี่เสียงเสริงยังเพราะอยู่เลยนะคุณนิวอายุเท่าไหร่คะ
44 ค่ะ
ทำอะไรที่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้
เอาตอนนี้สิเอาตอนนี้พี่ถามอดีตทำไมล่ะ
มีร้านขายของมือสองอยู่ที่ราชวัฒน์อะค่ะ
ขายอะไรบ้าง
เสื้อผ้าร
ถเก่า
ไม่ใช่
ไม่เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
มาจะพี่คิดนะพี่จะบอกให้ ขายของมือสองเหรอเช่นอะไรบ้างของมือสองคุณ
ค่ะ เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็มีของแบรนด์เนมที่เป็นมือสองอะ
อ๋อ เอ้ยขายของมือสองนี้ คนเอาของมาปล่อยกับเรา เราจะรู้ได้ไงวะ ว่ามันของแท้ของปลอม
เขาก็จะมีวิธีเช็คของเขา
อ๋อละของเขาแปลว่าเราไม่ได้เช็คเองเหรอ
นิวกับญาติอะค่ะทำด้วยกัน
อ๋อ ญาติเรา แล้ววันนี้ญาติมาไหม
มีเพื่อนๆมา
ไหนเพื่อนเธอไหนไหนเพื่อน
สองคนะ
โอ้เพื่อนเธอ เธอไม่น่าคบกับคนลักษณะนี้
อย่าพี่ เดี๋ยวร้องไห้กันอีก ผมดูทรงเมื่อกี้ไอ้หมวกก็จะร้องเหมือนกัน
เดี๋ยวมันขายเสื้อผ้ามือสองของมือสองมันจะเศร้าทำไม เดี๋ยวก่อนนะถ้ามันร้อง เลย
นิวร้องเพลงตอนไหนอะ
ร้องเพลงตอนไหนร้องเพลงตอนไหนเนี่ย
หมายถึงว่าร้อง
เป็นนักร้องด้วยไหม
เป็นนักร้องไหมเคยเป็นนักร้องไหมระดับนักร้องเลยไหม
ก็เคยค่ะ เป็นนานแล้วอะค่ะ หมายถึงว่าก็
เป็นนานแล้วเราเหรอเป็นนานแล้วเหรออ๋อทำไมไม่หายเหรอเคยไปพบแพทย์ไหม
หายยากแล้วค่ะพี่
หายยากแล้วเหรอเป็นตลอดไปแล้ว
ใช่ตลอดไปแล้วค่ะ
เคยพบแพทย์ไหม
เคยค่ะ
ตัดแล้วสิ
เรียบร้อย
อ้าว บ้าจริงเลยเขารู้กันหมดเลยบ้าจริงเชียว บ้า เนี่ยพี่ยังปรึกษาแพทย์อยู่
จะตัด
หมอบอกใช้รถตัดหญ้าทำไม แล้วไปเอาเวลาที่ไหนไปร้องเพลงของพี่ก้อยเขา
คือเพลงพี่ก้อยฟังมาตั้งแต่เด็กแล้วอะ
อ๋อชอบ
ใช่
ชอบเพราะอะไรชอบเพราะอะไร
ก้อยเป็นคนเสียงหวานนะคะแล้วก็
ชอบ
เวลาร้องเพลงพี่ก้อยอักขระชัดเจนมาก
นี่
คือหมายถึงว่าคือตอนเด็ก ๆ ที่เราโตมาอะไรเงี้ยเราได้ฟังเพลงพี่ก้อยแล้วเราร้องติดปากมาตลอด
พอเปิดเพลงพี่ก้อยแล้วก็เต้นด้วยตอนนั้น
ใช่
ตอนเรียน
ตอนหัวโปกอยู่
หัวโปก